แล้วเดี๋ยวให้การเป็นสัญลักษณ์นะคะ
ตอนนี้ความร้อนไม่ใช่ปัญหาแต่ความมหึมาคือเรื่องใหญ่
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่มาแล้วมาแล้ว ความร้อนไม่ใช่ปัญหาความมหึมาคือความยิ่งใหญ่แม่สอดเกมของเราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผู้ถือป้ายนะครับเด็กหญิงสาธิดาวงศาครับจากโรงเรียนบ้านเจดีโคกครับ
อือหืออลังการ
นี่นะคะริ้วขบวนแรกนะคะริ้ว ป้ายและก็ธงสัญลักษณ์ของแม่สอดเกมเข้าสู่สนาม เรียบร้อยแล้วนะคะกับ
นะที่ไปแข่งดุริยางค์ในทีมแรกนะครับเราเป็นองค์รวมก่อนเป็นองค์รวมหลายๆกลุ่มโรงเรียนนะครับแต่ก็ยากที่จะเอ่ยสีเนาะเพราะว่าสีเยอะเหลือเกินนะครับการใส่ชุดเชวาได้บ่งบอกถึงวัฒนธรรมของกะเหรี่ยงหรือปากยอเราว่าเป็นสาวพรหมจรรย์นะครับต้องวงเล็บหน่อยพรหมจรรย์คืออะไรพรหมจรรย์คือหญิงที่ยังไม่ผ่านการแต่งงานจะเป็นชุดสีขาวตั้งแต่ หัวไหล่ไปจนถึงเท้าถึงนั่นแหละเนาะแล้วก็เป็นชุดขาวนะครับหลังจากนั้นริ้วขบวนก็จะเป็นวัฒนธรรมการแห่ผ้าป่ากฐินนะครับของวัฒนธรรม
อันนี้แค่ทีมแรกใช่ไหมคะ
ไหนยังไม่ถึงไหนเลย
ยังยังไม่ถึงไหนยังหมดโค้งหรือยังคะ
ใช่ ไอ้แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นคุณโตด้วยคุณโตนี่แต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่เนาะคุณโตเขาต้องแต่งหน้าไหม
คุณโตนี่แต่งหน้าแต่อยู่ด้านใน
<laughs> อยู่ด้านในไม่ต้องแต่งใช่ไหมทาปากแสดงเลยนะ
อ่าอยู่ด้านใน กลุ่มแรกที่เข้ามานะคะ
โอ้ แม่กุมหาวัน
ค่ะ
นะครับโอ้พอเข้าสนามแล้วเขาส้มสวยมาก นะสีส้มสวยมาก เอาละครับกระบวนแรกเรามีคะแนนเรามีคะแนนในการให้
รูปแบบของขบวนพาเหรดนะคะ
ครับสามสิบคะแนนต่อมา
เป็นความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์แล้วก็ความหลากหลายแปลกใหม่จินตนาการอีกสามสิบคะแนนค่ะแล้วก็ความพร้อมเพรียงเป็นระเบียบในขณะเคลื่อนขบวนนะคะอีกสามสิบคะแนนพร้อมเพรียงไหมนะคะตรงเวลาและเป็นระเบียบในการตั้งขบวนอีกสิบคะแนนค่ะแล้วก็จำนวนผู้เข้าร่วมขบวนนี้เขาระบุไว้เลยนะคะไม่น้อยกว่าสองร้อยคนอีกสิบคะแนนค่ะเกินหนึ่งคนก็อาจจะโดนหักคะแนน
อันนี้พม่า
นะ
ใจค่ะกลุ่มโรงเรียนแม่กุมหาวันเข้ามาเรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยนะคะ
ยังไม่ทีมที่สองเลยนะโอ้โหวัฒนธรรมการลอยกระทงจากชุด
ลักษณะเหมือน
เขาเรียกโอ้เขาเป็นนกหนุ่มนกหนุ่ม
อ่า นกหนุ่มมีพลังเยอะคึกคัก
เจอสาวๆเจอสาวๆก็เริ่มกันเอาจริงนะนะเอาจริงนะนะ
เออ แหม เข้าสู่ของเทศกาลของความบันเทิงเขาก็จะมี
นะ เออ
สัตว์เหล่านี้จากป่าหิมพานต์ออกมา
ได้
นะคะ
โอ้โหคณะกรรมการครับตอนนี้ขอความ
แต่ดูดูแล้ว นะคะก็น่าจะโอเคนะคะ แจ้งแล้วกันนะคะแต่ช่วงนี้นะคะก็ให้ขบวนแต่ละขบวนเนี่ยนำกองทัพนักกีฬารวมถึงสีสันต่างๆเข้าสู่นำนะคะขบวนพาเหรดนำ ใช่ไหมคะ
ใช่แม่เต่าพระธาตุมาแล้วหลังจากนั้นก็มีวัฒนมา ด้วยวงดุริยางค์อันสวยงาม
นิ้วแต่ละขบวนแต่ละขบวนก็ ตอนนี้ของวัฒนธรรมไทยนะคะเป็นการเชิญชวนประชาชนพ่อแม่พี่น้อง
บาลสุพลคีรีแล้วก็ผู้ถือป้ายนะครับอำเภอเด็กหญิงอรวินสารวินพรพนาเด็กหญิงสาธินีวงผัดเด็กหญิงณภัสสรกามูลจากโรงเรียนบ้านแม่คนเกณฑ์ครับ และผู้ถือธงนะครับจากนักศึกษาวิชาทหารนะครับจากโรงเรียนบ้านเจดีย์โคกครับต้องขอขอบพระคุณ นายรัตภูมิปามูลโรงเรียนบ้านแม่หลวงกันชัยมิตรภาพที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับที่ถือธงอำเภอแม่สอดเกณฑ์ในวันนี้การสนับสนุนเป็นอย่างดีในการทำรูปขบวนในครั้งนี้นะครับแม่ตาวพระธาตุมา
ค่ะ ค่ะเกณฑ์การให้คะแนนอีกครั้งหนึ่งค่ะความสวยงามของขบวนการจัดรูปแบบของขบวน ยี่สิบ คะแนนค่ะความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ความหลากหลายแปลกใหม่ไหมมีจินตนาการด้วยหรือเปล่าอีก สามสิบ คะแนนค่ะ
ครับ
และนอกจากนี้ค่ะ
ความพร้อมเพรียงเป็นระเบียบในการเคลื่อนขบวน สามสิบ คะแนน
ตรง
ความตรงเวลาและเป็นระเบียบนี้เราก็ท่านประธานก็ได้เห็นความสวยงามของเราและความพร้อมเพรียงของแม่สอนธรรมสี่ภาคของเรา นะครับ